หากท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ชอบท่องโลกไซเบอร์ คงจะเคยพบเคยเห็นหลากหลายข้อความที่พูดถึงความอร่อยของร้านกุ้ยช่ายร้านหนึ่งที่อยู่ในตลาดยิ่งเจริญแห่งนี้นะครับ พูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับ น้องจิ๊บของเราก็พามาถึงแล้วล่ะครับ กับร้านจินตนากุ้ยช่าย
ป้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กุ้ยช่ายคุณป้าเนี่ยมีกี่แบบคะเพราะว่าปกติที่จิ๊บเห็นก็จะมีเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะกลมๆแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะแต่นี่เห็นเป็นอย่างอื่นด้วย
จ้า มีมี จ้าแล้วก็มีหน่อไม้ หน่อไม้แล้วก็มันแก้วนะคะ
ขายยังไงคะอย่างถุงเท่าไหร่เอ่ย
ถุงละยี่สิบคือห้าชิ้นนะคะ
สูตรของคุณป้าเนี่ยแตกต่างจากร้านอื่นยังไงคะ
คืออันนี้มันแป้งเปลือกบางนะคะนี่จะปั้นบางๆแล้วอันนี้แป้งมันจะเหนียวนิ่มค่ะ แล้วก็ไส้ก็
อ๋อ
เยอะพอสมควรแล้วค่ะ ถ้าไส้เยอะมากมันก็จะแตก แต่นี่พยายามปั้นให้บางๆนี่ค่ะ
อ๋อ
มันจะออกบางนุ่มนิ่มนี่นะ
คือ คือ
นี่ไง
คือแป้งเนี่ยพอเอาแค่พออร่อย
จ้า
บางร้านเขาจะแบบแป้งเยอะเกินไปไม่อร่อยใช่ไหมคะงั้นหนูขอลองชิมสักชิ้นหนึ่งได้ไหมคะคุณป้า
หนาเกินไปค่ะ จ้าจ้าจ้า
กุ้ยช่ายนะครับที่กำลังกรุ่นไปด้วยความร้อนจากการนึ่ง พอได้ลองบีดูครับ เราก็จะเห็นถึงความละเอียดเหนียวนุ่มของเนื้อแป้ง และเมื่อได้ชิมก็ต้องอมยิ้มครับกับรสชาติของไส้ข้างใน ที่อัดแน่นไปด้วยความอร่อยครบรสแสนจะโดนใจครับ ซึ่งที่นี่นะครับก็มีให้เลือกอยู่หลากหลายไส้นะครับ อย่างเช่น ไส้กุ้ยช่าย ไส้มันแก้ว ไส้หน่อไม้ ไส้เผือก หรือจะเป็นความอร่อยหวานมันอย่างเมนูเผือกถั่ว ที่อร่อยเด็ดไม่แพ้กัน
แป้งนิ่มดีอะ
อืม
กัดขาดเลยเห็นไหม
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยอ่ะ
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อย เห็นไหมแต่แต่คนไทยจะกินรสจัดเขาจะต้องมี ถ้ามียิ่งใส่ยิ่งอร่อยกว่านี้อีก
อืม แล้วงี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะมาลองชิมมาได้ที่ไหนคะ
มาที่ตลาดยิ่งเจริญนะคะ มีที่แห่งเดียวนะคะ ที่ตลาดยิ่งเจริญนะคะ
ชื่อร้านว่าอะไรคะคุณป้า
จินตนากุ้ยช่ายแต่ไม่ได้ติดร้านค่ะเขาจะใส่เสื้อแดงหมวกแดงนะคะ
อ๋อ
อ่ะลูกค้านี่รู้จักกันทุกคนเลยในเขตนี้นะคะ
ยูนิฟอร์มนี้ทุกวันเลยเหรอะคะ
จ้าจ้าจ้า
อุ้ยหาง่ายคุณผู้ชมเดินเข้ามานะคะเห็นใครเห็นคุณป้าผิวขาวๆน่ารักน่ารักนะคะใส่หมวกแดงเสื้อแดงนะคะ
ทอนเท่าไหร่ หาง่าย จ้า
ก็ร้านนี้เลยจินตนากุ้ยช่ายนะคะขอบคุณคุณป้ามากนะคะ
ค่ะค่ะค่ะอ่ะแล้วขนมไปทานนะคะนี่โอ้เยอะเลยทั้งทีมงาน
ขอบคุณค่ะ โอ้ โอ้ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า
ถึงแม้ตลาดยิ่งเจริญแห่งนี้นะครับ เป็นตลาดที่ดูทันสมัย แต่ที่นี่ก็ยังคงมีขนมไทยโบราณ ร้านมะลิวัลย์ขนมไทย ความอร่อยที่ทำให้ใครหลายคนติดอกติดใจ ซึ่งแน่นอนครับ พระเอกของร้านก็ต้องอยู่ที่ขนมตาล
พี่มารีคะอันนี้ มีส่วนผสมอะไรบ้างอะคะ
ก็มีแป้งน้ำตาลกะทิเกลือค่ะ
ค่ะ แล้วมีไข่แดงด้วยป่ะคะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อเหรอคะ แล้วทำไมมันเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยคะ
อันนี้สีเนื้อตาลแล้วก็ผสมสีนิดหน่อยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าไม่นั้นจะจืด
ขั้นตอนในการทำขนมไทยแบบนี้พี่มะลิคิดว่ามันยุ่งยากไหมคะ
ก็เป็นงานที่ละเอียดอะค่ะ ต้องใจรักจริงๆ
เนาะแล้วตอนแรกทำไมถึงคิดอยากขายเป็นขนมไทยอะคะ
ก็พอดีรู้จักกับพี่ข้างร้านเขาบอกสูตรแนะนำมาค่ะ
อ๋อ ก็คือได้สูตรจากคนรู้จักมาใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนแรกทำรู้สึกว่ามันยากไหมทำครั้งแรกเลยอะค่ะ
ยากทิ้งเป็นทั้งถังเพราะว่าเขาบอกเขาก็ไม่ได้บอกเคล็ดลับอะไรเรามาก
อ๋อ
ถ้าใส่เนื้อตาลเยอะก็ด้านเลย
อ๋อคือต้องมีความพอดีของมันอีกอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครั้ง ใช่ครั้งแรกเห็นมีตาลเยอะอยากให้หอมก็ใส่เข้าไปใหญ่เลย สรุปแล้วด้านหมดเลย ก็กว่าจะนึ่งได้ขนาดนี้ก็ทิ้งหลายถังแล้วค่ะ
ตักเพิ่มก่อนเนาะ ตอนนี้จิ๊บหยอดเสร็จแล้ว ก็คือผ่านการทำตัวตัวแป้งเสร็จแล้วหยอดแล้วนะคะ แล้วที่เหลือทำอะไรต่อคะ
นึ่งค่ะ
ทีนี้ก็เอาไปนึ่งนะคะ แล้วเวลานึ่งทีเนี่ยใช้เวลานานไหมคะ
ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ
และนอกจากความอร่อยของขนมตาลนะครับ ก็ยังมีอีกหลายเมนูอย่างเช่น ขนมน้ำตาลสดที่เนื้อแป้งสีเทาอ่อน กลิ่นหอม หวานกำลังดี อีกทั้งยังมีขนมนึ่งนุ่มลิ้นอย่างขนมกล้วย ขนมเผือก ขนมฟักทอง ที่ไม่ว่าจะชิมเมนูไหน ก็เต็มอิ่มไปด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว อร่อยยั่วลิ้นโดนใจเสียจริง ๆ เลยครับ
มีเคล็ดลับในการขายดีแบบนี้ไหมคะพี่มะลิ
ก็ทำของที่อร่อยมั้งคะ อร่อยและสด ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าค่ะ
อย่าลืมนะคะมาชิมขนมตาล แล้วก็ขนมไทยของพี่มะลิได้นะคะ ที่ร้านนี้พี่มะลิฝากร้านกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ก็มาตลาดยิ่งเจริญอย่าลืมแวะร้านมะลิวัลย์ขนมไทยด้วยนะคะ
อยู่ตรงโซนไหนคะ
โซนพลาซ่าหนึ่งค่ะ หลังเซเว่นค่ะ
มาได้เลยนะคะทำสดๆใหม่ๆทุกวันค่ะ